เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายจำรัส คำราพิษ นายกเทศมนตรี ตำบลท่าศาลา อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานส่งเสริมกิจกรรม ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับกิจกรรมหล่อเทียนที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกิจกรรมถวายเทียนพรรษา เนื่องในวันเข้าพรรษา และวันอาสาฬหบูชา ณ วัดบวกครกหลวง ตำบลท่าศาลา อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ฝ่ายปกครอง ประธานสภาวัฒนธรรม ตำบลท่าศาลา สมาชิกศูนย์สร้างสุข ประชาชนตำบลท่าศาลา ตลอดจนหน่วยงานราชการในพื้นที่ ได้แก่ โรงเรียนอนุบาลศรีชัยวัน โรงเรียนท่าศาลา โรงเรียนวัดดอนจันทร์ สมาคมชาปนกิจ สงเคราะห์สหกรณ์ออมทรัพย์ครู ภาคเหนือ ที่ปรึกษา และชมรมช่างฟ้อนในตำบลท่าศาลา เข้าร่วมในพิธี ถวายเทียนพรรษา ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนชาวตำบลท่าศาลาทุกคน และทุกหน่วยงานได้ร่วมกันสืบทอดอนุรักษ์ วัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามของพระพุทธศาสนาให้คงสืบไป สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศราทินา รายงาน